ท่ามกลางป่าดิบของเกาะกาลีมันตัน ประเทศอินโดนีเซีย ยังคงมีพิธีกรรมโบราณที่ทั้งแปลก ลึกลับ และศักดิ์สิทธิ์ดำรงอยู่ พิธีที่ผู้คนเชื่อว่าจะพาดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปสู่โลกหน้า นี่ก็คือพิธีทิวา พิธีกรรมของชนเผ่าดายัก ซึ่งไม่ใช่แค่การไว้อาลัย แต่คือการส่งวิญญาณอย่างแท้จริง เมื่อคนในเผ่าเสียชีวิต พวกเขาไม่รีบฝังถาวร แต่จะฝังศพไว้ชั่วคราว จนเวลาผ่านไปหลายเดือนหรือหลายปี เมื่อถึงเวลา ครอบครัวจะจัดพิธีขุดกระดูกขึ้นมาทำความสะอาด พร้อมกับเสียงกลอง เสียงรำ และการบูชายัญ กระดูกของผู้ตายจะถูกใส่ในห่อเก็บพิเศษ เพื่อเป็นที่สถิตของวิญญาณ และเปิดทางให้ไปสู่โลกหน้า การทำพิธีทิวามีค่าใช้จ่ายสูงและเต็มไปด้วยความศรัทธา แต่คนดายักเชื่อว่า หากไม่ทำพิธีนี้ วิญญาณจะยังวนเวียนและเป็นทุกข์ นี่คืออีกหนึ่งมรดกลี้ลับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สะท้อนให้เห็นว่าความตายอาจไม่ใช่จุดจบ แต่คือประตูสู่การเริ่มต้นใหม่ สุดาเล่าเรื่องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ